หมากคิมจับมือกันไหว้พระขอพรเพื่อเป็นสิริมงคล ภาพหวานละมุนมาก หมากคิมควงแขนกันไหว้พระขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิต ภาพสวยงดงามหลายคนเห็นแล้วบอกเหมือนงานมงคลสมรส เป็นอีกหนึ่งคู่รักของวงการบันเทิงที่ถูกถามเรื่องแต่งงานมากที่สุดสำหรับคู่ของพระเอกนางเอกซุปตาร์หมากปริญกับคิมเบอร์ลี่ด้วยเรื่องของวัยและประกอบกับระยะเวลาที่คบหาดูใจกันมานานหลายปีทำให้คู่นี้มีลุ้นซีนขอแต่งงานจากทริปหวานๆต่างๆที่เกิดขึ้น ภาพล่าสุดหมากคิมจับมือกันไปไหว้พระขอพรเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตณวัดพระศรีรัตนศาสดาราม โดยคิมเบอร์รี่แต่งกายด้วยชุดไทยประยุกต์สีชมพูอ่อนหวานละมุนมากๆ ส่วนหมากมาในชุดเชิ้ตสีขาวหล่อละมุนตามาก และหมากได้เขียนแคปชั่นไว้ว่าวันดีๆ หลายคนเห็นแล้ว ต่างเข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญ และกดส่งหัวใจให้รัวๆกับภาพคู่ที่หวานละมุนเป็นพิเศษ บอกเลยว่าหากงานนี้ถ้าพี่หมากของเราใส่ชุดไทยอีกคนแล้วนั้น เชื่อหลายคนคงคิดไปในทางเดียวกันว่าเป็นภาพงานมงคลแน่นอน จากภาพมโนจะกลายเป็นภาพจริงเมื่อไหร่นั้น กองเชียร์ยังคงติดตามหนักมาก ขอขอบคุณภาพคิมมี่_คิมเบอร์รี่หมากปริญภาพแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ